เย้ส่งหัวใจให้จังว่า
เข้าหัวไปสอง
ดีเมื่อวานที่พี่สอน อุ้ยโดนโดนด้วย เกินไป
แล้วหากใครสนใจ YouTube Premium เริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท หรือ หนึ่ง เดือนเพียงราคา หกสิบเก้า บาท ต่ออายุอีเมลเดิม มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และยังมี YouTube Premium รายปี เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เงื่อนไขตามที่ร้านกำหนด เพราะไม่มีแอปสตรีมมิ่งอีกมากมายที่ให้ทุกคนเลือก ในราคาที่โคตรถูก การันตีฐานลูกค้ามากกว่า สี่หมื่นห้าพัน คน หากใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ แอท ดัก พี เอ็ม เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้มาเจอกันในเกม Delta Force อีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกแบบบ่อยมากๆนะ บรรยากาศความชื้นอุณหภูมินะครับ สามร้อยหกสิบห้า องศาอะไรวะเนี่ย คือมันสามารถทำให้เราป่วยได้นะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็เริ่มรู้สึกแล้ว <laughs> ฝนก็ตกอยู่นะครับตอนนี้ โอเค ก็ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ ซี ไอ ก่อนละกัน ซึ่ง ซี ไอ เนี่ยผมไม่ได้จับมาในไลฟ์เนี่ยน่าจะหลายวันแล้วนะครับ แต่ว่าถามว่า ซี ไอ ดีไหมนะครับ ซี ไอ ดีมากๆนะครับผมสำหรับกระบอกนี้ที่ผมจะมาสอนแต่งในวันนี้นะ แต่ว่าคลิปไฮไลท์ที่ผมเล่นไปเนี่ยก็จะเป็นคลิปไฮไลท์น่าจะเป็นช่วงแรกๆที่ผมเล่น ซี ไอ เลยนะครับ เดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ซี ไอ เนี่ยควรที่จะเล่นแบบไหนนะครับ แต่งแบบไหนดีที่สุดเนาะ ใช้คำนี้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคนก็หาโอ้พี่เบสอีโก้ไม่ใช่นะครับ อันนี้สำหรับผมเท่านั้นนะครับที่คิดว่าดีเนาะ โอเค ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ โอเค โดย ซี ไอ นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับผมเนี่ยจะค่อนข้างเน้นไปเรื่องของระยะกับควบคุมซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ซี ไอ นะครับเป็นกระบอกหนึ่งเลยนะที่รู้สึกว่าเล่นแล้วเนี่ยเล่นในระยะกลางกับไกลอ่ะดีที่สุดเลย แล้วก็ชอบมากๆนะครับ ถ้าหากว่าจะไปเล่นในระยะใกล้เลยเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังไม่ค่อยโอเค เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าการที่เราจะไปเล่น ซี ไอ ในระยะแบบใกล้นะครับผมมันอาจจะมีข้อเสียเรื่องของอัตราการยิงนะครับ หลายๆคนก็งงว่าเฮ้ยอัตราการยิงตรงนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ อัตราการยิงตรงนี้เนี่ยคือถ้าเลขสูงเท่าไหร่เนี่ยก็คือกระสุนเนี่ยมันจะลั่นเร็วเท่านั้นนะครับผมปืนมันจะลั่นเร็วเท่านั้น ซึ่ง หกร้อยหกสิบ เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดี แต่ว่าไม่ได้แย่ถึงขนาดที่แบบว่าช้าเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะอยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เวอร์นะนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เซตแต่งที่ผมแต่ง ซี ไอ ในเซตนี้เนี่ยจะเน้นเป็นเรื่องของระยะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ควบคุมนะครับเพราะว่ามันสามารถยิงในระยะกลางกับไกลได้ดีมากๆนะครับเซตนี้ก็เพิ่มกระสุนเป็น หกสิบ ด้วยนะครับซึ่งกระสุน หกสิบ เนี่ยมันมีไม่ทุกกระบอกหรอกนะครับที่มันสามารถทำได้เนาะซึ่ง ซี ไอ ทำได้ และมันสามารถประยุกต์ใช้และก็เหมาะกับการที่เรามาแต่งเล่นในระยะกลางกับไกลนั่นเองนะครับผมกระบอกนี้ผมก็เลยแนะนำว่าให้เล่นกับกลางไกลเนาะซึ่งระยะใกล้เนี่ยเราก็มีหลายกระบอกแล้วเนาะ เค สี่หนึ่งหก หรือว่า เอส จี ห้าห้าสอง อะไรแบบนี้เนาะซึ่งเซตล่าสุดที่ผมอัพลงไปก็เป็น เอส จี ไล่เบานะครับอันนั้นก็จะเล่นในระยะใกล้กับกลางได้ดีเนาะซึ่งกระบอกนี้ก็เก็บไว้เล่นในระยะกลางกับไกลแล้วกันนะครับในเซตที่ผมแต่งนะครับผมเห็นไหมว่า damage ของมันเนี่ยมีถึง ยี่สิบห้า นะและก็มันสามารถบวกระยะได้ด้วยนะครับซึ่งระยะเนี่ยผมก็บวกไปถึง สามสิบเก้า นะครับมันสามารถยิงในระยะกลางได้โคตรดีเลยครับผม damage นี่คือแบบ ห้า นัดนี่คือตายชัวร์นะครับแล้วก็ควบคุมนะครับก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหก นะอาจจะสามารถทำได้สูงกว่านี้ แต่ผมรู้สึกว่า ประมาณนี้มันโอเคแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดีดขนาดนั้นด้วยนะครับแต่ว่าข้อเสียจริงๆหลักๆแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการบังคับแล้วก็ความนิ่งเนาะบังคับเนี่ยก็คือเรื่องของการยก scope ที่ช้าลงนั่นเองนะครับแต่ว่ามีข้อเสียอีกหนึ่งอย่างที่แบบรู้สึกว่าน่าจะต้องฝึกกันนิดหน่อยก็คือความนิ่งนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเราฝึกความนิ่งหรือว่าคือ scope เนี่ยมันจะสั่นนะผมทุกคน scope มันจะสั่นแบบกลึกๆอย่างนี้นะครับถ้าตอนที่เราแบบไม่ได้เพิ่มความแม่นยำสูงอ่ะมันจะสั่นนะครับ scope มันจะสั่นนั่นเองและผมรู้สึกว่าถ้า scope มันสั่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่แม่นยำดิความนิ่งนะครับขออภัยที่พูดผิดซึ่งความนิ่งเนี่ย scope เรามันจะสั่นนะครับซึ่ง scope สั่นเนี่ยมันก็มองยากเหมือนกันบางทีมันก็มองยากนะแต่ถ้าใครฝึกใช้เซตที่ผมสอนแต่งตรงนี้ไปแล้วเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าคุณจะยิงในระยะกลางกับไกลเนี่ยได้ดีแน่ๆนะครับถ้าคุณฝึกเรื่องของความนิ่งได้เนาะก็ประมาณนี้นะครับส่วนด้วยเรื่องของโค้ดเนี่ยผมต้องบอกว่าโค้ดผมใส่ไว้ใต้ description หรือใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็รวมถึงปักหมุดด้วยนะครับผมจะใส่ทั้งสองที่เลยนะ <laughs> รู้สึกว่ามีคนเริ่มมีปัญหาแบบเรื่องก๊อปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันยาวผมเข้าใจนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าซึ่งผมก็เซตที่ผมใช้เนี่ยผมจะใส่เป็น scope สองอันนะครับก็คือ scope สามแล้วก็ red dot ที่เป็น scope เอียงนะครับแล้วก็ scope เอียงเนี่ยก็แบบนี้เลยครับเห็นไหมว่ามันจะยก scope ช้านิดหน่อยนะครับเห็นปะ ช้าไม่นิดหน่อยแล้วแหละก็ถือว่าช้าในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเซตนี้ใครจะเอาไปใช้นะครับให้เน้นการยิงในระยะแบบกลางกับไกลเป็นหลักนะถ้าในระยะใกล้เนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ทันนะครับยก scope อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าข้อดีของกระบอกนี้ผมก็ได้ทำการเซตแล้วก็แต่งให้มันสามารถยิงแบบ hip fire ได้ดีเหมือนกันนะครับหรือว่าการยิงแบบไม่เล็งเนาะนี่ครับ ถ้าใครแบบเจอระยะใกล้จริงๆเนี่ยก็สามารถยิงแบบไม่เล็งได้นะอันนี้ผมแนะนำว่าให้ฝึกนะเกมนี้ยิงแบบไม่เล็งเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะครับต้องฝึกนะ เห็นปะมันก็ถือว่าได้นะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาลองพูดถึงระยะที่เราต้องการจริงๆเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือระยะแบบกลางกับไกลเนาะจริงๆระยะนี้ก็เป็นระยะกลางนะครับถ้าหากว่าเราลองยิงแล้วเนี่ย เห็นปะ คือมันอาจจะไม่ได้ดูแบบนิ่งถึงขั้นแบบเหมือนกับ เอส จี อะไรขนาดนั้นนะแต่ความรู้สึกของผมคือข้อดีของกระบอกนี้เนี่ยมันคือการที่เราสามารถยิงในระยะกลางกับไกลได้แต่มันต้องฝึกนะครับผมมันต้องฝึกนิดนึงนะอันนี้ถือว่าแต่งนิ่งมาระดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่ามันก็มีความดีดนิดหน่อยนะครับอาจจะนิ่งไม่ได้ถึงขนาดนั้นสำหรับ CI เนาะแต่ว่าข้อดีหลักๆของ CI ก็คือความแรงของมันนะครับถ้าคือถ้าเข้าอกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นปะห้านัดนะหลายๆกระบอกนะครับในระยะนี้เนี่ยจะมีประมาณหกนัดเป็นอย่างต่ำนะครับผมแต่ว่ากระบอกนี้ห้านัดนี่ถือว่าแรงมากๆนะถ้าทุกคนไม่เข้าใจนะว่าแรงยังไงเดี๋ยวผมจะยิงแบบรัวๆให้ดูนะครับ เห็นปะ ถือว่าเร็วมากๆนะครับผมห้านัดนะคือแป๊บเดียวเลยนะแต่ระยะใกล้ไม่ต้องถามถึงนะครับระยะใกล้ก็สี่นัดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนี้ข้อดีของมันคือความแรงนั่นเอง CI อะแรงมากนะครับผม เห็นปะ โอ้โหแรงจัดๆคือมันแรงก็แหละกระบอกนี้ผมเลยชอบนะครับ เห็นปะโอ้โหลากได้มันมากนะครับโอเคเซตนี้ก็ผมแนะนำว่าให้ฝึกใช้ก่อนแต่ถ้าถามว่าใครใช้กระบอกนี้ไม่ได้เนี่ยก็เราไปเล่น เอ ยู จี หรือว่า เอส จี ที่ผมเคยสอนแต่งก็ได้นะครับแต่กระบอกนี้ถ้าใครเล่นได้เนี่ยผมบอกเลยว่าลูดได้แป๊บเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันแรงมากนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยแล้ววันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะครับทั้งสองช่องทางนะ TikTok และ เดอะ เบสท์ นะครับโอเคฮะ TikTok และ YouTube นะครับช่องชื่อ เดอะ เบสท์ นะครับโอเคเราไปลุยเลยดีกว่าครับ let's go โอเครอบนี้เดี๋ยวผมจะจัดซัดเป็นเอ่อ ซี ไอ แล้วกันนะครับมีคนขอ ซี ไอ มาเยอะมากๆนะครับผม ซี ไอนี่คือ top หนึ่งเลยนะตอนนี้ที่มีคนขอผมอะเรามาดูดีกว่านะครับตัว
ใครที่อยากเล่นก็ยังมาเล่น อยากนะครับทำให้ได้
เอ อาร์ ที่แรงถึกบึกบึนนะครับผมอาจจะไม่ได้ใจดีกับคนที่แบบว่าคุมแรงดีดไม่ค่อยเก่งนะแต่
ไอ้เพื่อนสบายดีก็อยู่ไหนวะเพื่อน
ดูพี่ไปคัดงานไป
ถือว่าผมแต่งได้ดีมากๆแล้วนะอันเนี้ยดูพี่ไปคัดงานมาเยี่ยมเลยครับอยู่กันเป็นเพื่อนสนุกสนุก
เป็นสตรีมเมอร์ไปแล้วตามรอยเบสตามรอยเบส
ใครเหรอเชน
สนะเกมนี้แรงไหม
กูอยู่หลังมึงเพื่อน
<laughs> มึงตื่นเต้นทุกครั้งที่อยู่หลังกูนะ ได้ไปสามช็อตนี้
ครับ เล่นไปมั่วๆแอดโดนตัวสองแปด
ไหลๆลากๆเฮ้ย
เบสมึงเข้าเข้าเข้ากล่องเพิ่มเลือด
อะ อะไรนะไม่ได้ยิน
ยิงหัว
<laughs> คนเยอะ
กล่องเพิ่มเลือดอยู่ข้างหลังมึงอะ
ว้า มันมันล้มตรงนี้มันชุบไม่ได้เชนถ้าไม่ใช่หมออะเพราะว่ามันเป็นที่โล่งเกินโหเปิดมาก็เดือดเลยว่ะเฮ้ยคนดูเปิดมาก็ตึงเลยว่าช็อตเนี้ย
โหลดมาเล่นได้กันมาโอน
อ๋ออ้นเหรอ
โอ้ยโอ้ย ไปเกินไปลูกพี่เกินไป
โบกนี้ระหว่างรับกับ
โอ้โห
มาโหลดมาเล่นด้วยกันโอนเพื่อน
มา เฮ้ยขวาเหรอโอ้โหขวาสองตัวสะบัดไม่ได้เชนเล่นหมอใช่ไหมเดี๋ยวนะโอ้โหมันไม่มีใครปักเกิดอะ
มึงอยู่เมืองนอกหรือว่า
สวยแล้ว
ไทยแล้วอ๋อ
โอ้โหนัดเดียว โอ้มันจะจะวัดอีกเหรอ โอ้ยเข้าหัวไปดิ
ชนะน้อยไหมครับ
มันลั่นช้าไปหน่อย โซโล่เปอร์เซ็นต์ชนะน้อยไหมก็ก็ก็ถูกครับน้อยอยู่แล้ว
ไปใหม่ก็ปีหน้า เออเป็นไงบ้างไปอยู่นู่นได้เงินดีไหม
โอ้โหเชนจุดเสียนะ
ดีอ่ะเพื่อน ไปเพื่อน อุ้ย
โอ้โหตอนยิงอยู่ไหนวะ
มาได้
โอ้โหเช็ดเคกูว่ากูบอกเลยนะว่าจุดเนี้ยตาเนี้ย
เสียแล้วมั้งเพื่อน
สามสิบนาทีแน่นอนดูทรงแล้วโอ้โห
ตอนมันเล่นตัวเดลต้าฟอร์ส
เสียง่ายจัดโอ้ my god
ไอเบสก็เล่นไอเบสชวนฮาเล่นเนี่ย
สวย อุ้ยมาขวาเพียบเลย
เอยู
ไข่มาบังวิธีไอเบสยิงบังวิธีกระสุนนะฮะนอตะกี้นะครับว่าละ
จีต้องเข้าแล้วห้าร้อยห้าสิบห้า
มาดิ
มาจากเพจไอเบสนะอ๋อ
โอ้โหโคตรคม มา
เฮ้ยมันบุกมาแล้วเพื่อนมันไม่เห็นเหรอ
ไอ เอ่อเชนปากกระสุนไว้หน่อย
เห็นแล้วเหรอ
แอดตวงไดโออยู่ที่เวอร์เขียนว่า
กดลงอีกนิดนึง
โอ้ไม่ตายคนมึงดู
นี่ขนาดปืนที่ดีดมากนะ ห้าร้อยห้าสิบห้า สายโค้ดได้ไหมครับ
เฮ้ยดีจัดดีจัดดีจัด
ลงแถบไม่รอลิงงองูห้าห้าห้า
ปิ๊กแล้วก็ก่อนละกาเดี๋ยวดูก่อนฮะดูก่อนเพื่อน ไอโอมสวัสดีครับไอโอม เออเออฮัตติดอย่างเนี้ย
ไอเชนลงมา โอ้ย
เกมแบบอย่างโคตรนัวดูดิ
ระดับที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้ย โอ้ย
แบ็ค
เล่นในทับเล็ตได้ไหมครับ
โอ้ย นี่ไงผมเล่นอยู่นี่ไงไอเชนหลังมา
แบ็ค
ไอเชนหลังมา
ไหนไหนหลังไหนอะ
ข้างบนอะ
กว่ามึงเนี่ย
ผมสอนใส่โค้ดได้ไหมครับ
ไอเชน
อุ้ยอุ้ยเบส
ไอเชน
ชิบหายเหี้ย Thank you. ไอ้เหี้ย
พ่อมันมาพ่อมันมา
ปาสโมกยังไงเนี่ย
ไม่ได้เชนขึ้นไม่ได้ละ
ช่วยเพื่อนนะ
โอ้ย บี หนึ่งมีคนเข้าเลยเชนอ้าเชนช่วยกูด้วยเชน
โอ้ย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  ล้มเหมือนกันเพื่อน
เอาเชนอยู่ไหนวะเอาเชนก็นอนเหมือนกันนี่วะ
คุณล้มแล้ว แม่เดี๋ยวสักกระบอกนี่เพื่อน
ซี ไอโหยเดี๋ยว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 มันจะ
เนี่ย
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็นลบคู่
เกินไปหรือเปล่า
แต่ถ้าไอเบสอะมีตีแน่นอนเนี่ย มีแน่นอน
โอ้โหซ้ายมา เฮ้ย บี สอง เข้าไม่ได้หรอไม่ไม่ไม่ได้เข้าไม่ได้มันไม่มีคนอยู่ บี สอง อ่ะมันเหยียบคนเดียวเลยตัวเนี้ย จริงๆ ซี ไอ ดี นะ แต่ทีมต้องดีด้วยว่ะตอนเนี้ยไอ้โอ้โหอยากบอกคนในทีมเล่นปักเกิดสักคนว่ะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยแป๊บหนึ่งนะเพื่อน
เชนเชนหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อนกูจะเกิดหยุดหยุดหยุดเออ
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอเชนวิ่งมา ชิปแล้วโอ้
เบสมึงอยู่ไหนอะ
ยคิดไว้แล้วคิดไว้แล้ว
เบสเบสกูหิวให้มึงกูหิวให้มึง
เกมอะไรหรอ
มึงคิวโดนบ้างไหมนะ
กูหิวให้มึง เบสมาควนมาควน
โอ้ยขวามา
เบสเบสหลังมาหลังมา
เออกูไปแล้วกูหลับแล้ว ช่วยกูได้ปะ เออ
เนี่ย
มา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 มันก็เฟี้ยวเหมือนกันนี่หว่า
สวยเพื่อน
เดี๋ยวกูคิดภาพไม่ออกว่ากูจะวิ่งไปยังไงไอเชนมีคนอยู่ข้างหลัง
กูจะอยู่กูจะอยู่ข้ เจ็บเจ็บเจ็บกูอ่ะเจ็บ
โอ้ได้แล้วกูได้สอง
แอก
เชนขวามาเชนขวามา
เฮ้ย
กูไปช่วยกูไปช่วยกูไปช่วยรอรอรอ
โอ้โห โอ๊ย มัวดู มัวดูหน้าจอว่ะ
เอ้าโถ
มัวดูมัวเลย
โถเอ้ยโถเอ้ยโถเอ้ย
ปืนไรครับจาน
CI-19 ครับผมที่ใช้อยู่ครับเล่นเมื่อกี้ครับเออ
ใหม่แล้วกันนะ
จะชนะเพื่อนไปเข้าไปเอ้ยแน่นอนครับเรื่องธรรมดาสิบวิรถถังเกิดไม่เอาดีกว่าไอเชนออกขวาเหมือนเดิมเลย เราไป ซี หนึ่งกัน
ทำไมเวลาผมเล่นปืนนี้
เหมือนเดิมใช่ปะ
เออ
ผมต้องกดปุ่ม
โอ้ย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 
ตอนแรกกดปุ่มมันก็จะไปเลย
ตาต่อไปให้คิวละบาทครับ
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
มันเจ็บกูนอน
ซีไอกับอาร์ จี ห้าร้อยห้าสิบสอง
<laughs> มันเจ็บกูหลับอ่ะ
แตกแตกเพื่อน
ไปยากจริงว่ะ ซ้ายด้วยว่ะเล่นซ้ายด้วยว่ะเปลี่ยนละ ซี ไอ ครับเอ้ย เอส จี ครับ
ไออ้นส่งหัวใจส้มหาแหละเพื่อน หลังวะ
<laughs> คนเผื่อตัวเอง
ได้ละ ถังรถถังรถถัง
โอ้ยเอาไหนก่อนดีวะเนี่ย อ๋อ ไป
Artillery barrage ready.
เฮ้ยชิป ลืมไปเลยว่าตัวเองเล่นพุ่ง
ไป
เกมอะไรครับ
เกม Delta Force เอ้ย
ส่งหัวใจส้มมาหาแล้วอ้นเพื่อน
โอ้โอ้ ลากสุด เฮ้ยอย่าผมเจ็บอยู่ หูเชี่ย
Strategic beacon ready to deploy.
แจ็ค พี่ต้องเปลี่ยนเป็นแทงแล้วเอาบาซูก้ายัดรถถัง เหรอครับ อันนี้พี่ไอนิติ้งยังเล่นเล่นด้วยกันอยู่ใช่ไหม
ไม่นะเมื่อกี้เห็นไม่กดอะนึกว่าออกไปแล้ว
พี่เล่นปืนอะไรครับ
แต่จะเป็นปัญหา
ซี ไอ สิบเก้า
อ๋อไม่ได้เล่นด้วย
ครับ
ที่ผมไปเข้าห้องน้ำมา
ไอเชนหลังมาเชน
เออ ไหนอะ
ไม่รู้ว่ะ
ไอรถถังใช่ไหมพี่ผมผมต้องทำยังไงฆ่ามันอ่ะเอ้ยกูเห็นแล้วหลังอะ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
อุ้ย ทำไมอย่างนี้เลยเหรอ พี่อา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม บี สอง เข้ากันยังไม่ได้อีกอะ
หรือว่าผมต้องเปลี่ยนฮีโร่ไหมอะ ผมต้องเปลี่ยนเป็นตัวอะไร
โอ้ยเช็ดเค
สัญลักษณ์โล่
เป็นเรื่องละครับ และ บี สอง เข้าไม่ได้จริงๆหรอ
อันนี้ใช่ไหมฮะ แล้วตัวโล่นี่มันทำอะไรได้
ผมเห็นตัวตึงๆมันมานี่กันหมดแล้วนะ เฮ้ย บี สอง ไม่มีใครเดินไปเลยเว้ยไปอยู่รอบนอกกันหมดเลยเชนมา
เนี่ย ค่าเอาไว้ฆ่ารถถังใช่ไหม
บี สองได้เร็ว โอ้ย บี สอง บี สอง โอเค บี หนึ่ง ก็เคลียร์ได้อยู่ ยังยังยังมันจะไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเว้ย เดี๋ยวตาต่อไปโดนละร้อยใช่ปะเดี๋ยวผมจะเล่นเอาจริงเลย อันนี้ยังไม่เอาจริงนะเนี่ย โอ้ยสองตัว ไอ้หมอมีปะ โอเคแต่ว่า บี หนึ่ง ได้นะครับโอ้โหถ้าชุบตรงนี้นะไม่น่าจะไหวว่ะเพื่อน
skill ซ้ายล่าง
อืม โอเคค่ะช่วยสวยมากไป
skill ซ้ายล่าง สวัสดีครับพี่เอ็ม
ไอ้ช่วยช่วยขึ้นหลังคาช่วยอย่าไปทางนั้น
เออมันอยู่ไหนอ่ะ
บนหลังคาเนี่ยมันมีบันไดอยู่
ข้างบนนี่ เฮ้ยปืนอะไรโคตรมันตัวนี้
สวย มันต้องอย่างนี้ดิวะ
คือปืนอะไรอ่ะพี่
เอาให้มันแบบได้ยากๆหน่อยเว้ย
แอมสวัสดีครับ
ทำไมได้ยินเสียงชัดจังวะ
ผมไม่ตายหรอ ปืนนี่ลั่นโคตรเร็วพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย สองร้อยสี่สิบเก้ากิโลลิตรเลยเหรอ
โอ้ยมันจะมาเอา บี สอง ชัดเลย โอ้ยขวามือ เฮ้ยมันยังมีอีกเหรอตรงนี้ โอเคแต่ว่า บี สอง เรายึดได้แล้วนะครับ บี หนึ่ง ก็กำลังจะยึดโอ้ยเขาก็ลำบากอยู่นะเนี่ย เฮ้ยฝั่งเราก็เอาเหลืองนะ วิกเตอร์สุดพี่โคตรดีเป็นไงโคตรโดนบอกเลย
อุ้ยอือหือมันอยู่ตรงนี้
ของดีครับผม โอเคบี
Artillery
สองไม่เสีย
คน
barrage.
บีสองไม่เสียบีสอง
ร้อยนัดคนร้อยนัด drop รถถังได้แต่แต้มต้องประมาณ
ไม่เสีย ปักไป
เก้าพัน
สวัสดีครับ
อ๋อ
ถ้าเล่นรถขับรถถังไม่เป็นนะพี่ผมก็เลยไม่ไม่ได้เล่น
สอบถามคร่าวๆด้วยครับ เห็นจาแย่ง
โดนอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
แทน
เอาเกิดเป็นตัวอื่นไป
เกมนี้ออกเร็วประมาณ
โอนโอนโอน เย้ส่งหมดแรง
ให้เรามา thank you bro
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเชีย ลากแบบว่าแทบจะไม่ได้หายใจแล้วอะช็อตเมื่อกี้
งานเด็กแถวบ้าน
เกมนี้ออกเร็วประมาณไหนครับประมาณ สิบถึงสามสิบ นาทีครับ ว้าว บี สอง มันซัดได้เฉย
ถ้าจะแพ้
อยู่ไหนอะเบส
อะไรนะ อ่าน่าจะแพ้เหรอ ลายเพื่อน
รับมาทำเพราะสงสารขา
เราต้องอ้อมใช่ไหมพี่
มีเมียดูอยู่นี้
ในจริงเราต้องอ้อมปะ
พิมพ์ผิดครับ ออกแนวประมาณไหน
สงครามครับผม โอ้ยโดนระเบิดไปตัวหนึ่งเอ้ย
แตก
อืม บี สองโดนยึดคืน
skill ขวาปลาล็อกเป้าไกลๆได้ไหมอ่ะ
คนแทงทำเองไม่ได้
ว้าว
พี่
อืม อัพ
Artillery barrage ready.
รถอัพ
Smoke barrage.
อุ้ยโดนละโดนละโดนละเฮ้ยลงแง้เนี่ย
เฮ้ย
อ๋อลงไม่ได้
บนหลังคาเพียบเลยวะเอาไงดีวะนิวเคลียร์ผมก็เกือบจะได้ละ อืม
แล้วแต่ว่าจะขึ้นไหม
บี หนึ่ง มันไม่ได้ไปเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งแล้วกันตัว
งั้นเรามาบี หนึ่ง แล้วกันอ้าวเกิดหลังเฉย โอเคไม่เป็นไรครับ
ตรงนี้คืออะไร
สวยๆตรงนี้สวยๆเลย เฮ้ยผมรู้ มา วัดวัดกันไปเลยไอเชนชิวไปแล้วร้องเพลงอะไรเนี่ยเกมกำลังมันเลยเนี่ย
จัดไปเพื่อน
เกมกำลังเดือดเลยเนี่ยร้องเพลงอะไรเนี่ย
ปืนไรครับ
เฮ้ย บี สอง โล่งแล้ว บี สอง โล่งแล้วไอเชนเข้า
เอามันเดือดที่ไหนล่ะ ผู้หลังเนี่ย
มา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 
ไม่ได้เป็นหมอแล้วนะเพื่อน
เออ <laughs> ซีโฟซัดไปสองตัว
อุ้ย โอ้ยมันโดนระเบิดใครเยอะแยะเลยวะ
ระเบิดกูเองเพื่อน
เฮ้ยโคตรสุดอ่ะ
บนหลังคาบนหลังคา
โอ้ย
เข้าหัวไปสอง
แตกดิ วัดผมเหรอ
ตัวนี้จะไปปักเกิดไปเคลียร์ก่อนไอเชนเชนโดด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 ขึ้นหลังคา
โหลดหรือยังโหลดหรือยัง
ไอเชนเชนเนี่ยบนหัวมึงเนี่ยระวัง
มี
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ว่า
บางมาก
แล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ไอเชนยิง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  ไอเชน ไอเชน
โอกาสชนะน้อยมาก
เออมึงอยู่ไหนอะ
กูอยู่บนหลังคาเนี่ย
จะจ้ากูตุยแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วโอ้ยเขาดันเราไม่ได้ว่ะคนดูโคตรเดือดอ่ะ
ลงแล้วเห็นได้ ยกเว้นมืด
เขาดันเราไม่ไหวว่ะคนดู
ได้
มามาลองระยะไกลกันหน่อยมา
ปืนไรครับ แรงดี
เอ่อไอ ซี สิบเก้าครับ ซี ไอ หรือเปล่าวะลืม
อันนี้แหละฮะ
อยู่ไหนวะ
นี่คืออะไร
มองไม่เห็น
นิวเคลียร์ นิวเคลียร์ลงแม่งเลย
พันเมตร เดี๋ยวคนเข้าหลังละเชน
ตอนตาย อ๋อตอนถ้าเราตาย
นี่นิวเคลียร์ขาดนิดเดียว
อันนี้ควร สโมกอ๋อ
Allied forces are attacking objective Bravo one. Send reinforcements to the objective.
อันนี้เมื่อเมื่อวานที่พี่สอนใช่ไหมอุ้ยโดนโดนด้วย เกินไป
ไอแพดอะไรครับ เรียบร้อย
วาย
เอ๊ะแตกแล้ว
โอเคสวยได้ยังเออโอ้ยโอ้โหแจ่มเลย
เกิดบ้าน
โอ้โหไหลเว้ยไหลเว้ยวินไหลเว้ย
ครับ
วินไหลเว้ยวินไหลเว้ยลบวินลบวินก่อน
ลงศัตรูหน่อยอ๋อครับ
อ่าเหลือสิบห้าวินเว้ย
หมายถึงว่าเราลงแบบว่า
เมื่อกี้ donate อะไรบ้างนั้นลืมไปหมดละ
ที่แบบ หลังศัตรูหรือว่าศัตรูเยอะๆฮะ
เอ่อต่อไปคิวละบาทโอ้โห
ผมนึกว่าพี่เป็นฝ่ายบุกห้าร้อยห้า
คิวละสิบไปเลยโอ้โหขนาดนี้ต้องใจป่าเลยครับผม
กี่นิ้วนี้ก็มึนละนี่ ลงกี่นิ้วเลย
Hello, can someone who play four figures on the phone?
หรอ เอา จัดจัด